เราก็จะเอาใจพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกๆหลานๆหน่อยแม้ว่าช่วงนี้หลายโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องเรียนที่บ้านนะคะแต่บรรยากาศที่โรงเรียนเราก็มีมาฝากกันนะไปดูหนูน้อยคนนี้ดีกว่าเขาทำกิจกรรมยามเช้าอยู่กับเพื่อนๆหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมแต่เขาสิมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเพื่อนๆเป็นแบบไหนไปดูกัน
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อลองลอยหลุดไป ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ
โอ
โอ้้
ย
ย
ตุยนุ้ย
ไหวไหมลูก นะ
<laughs>
เข้าใจอะว่าเช้าๆง่วง
แล้วยิ่งกินมาอิ่มๆนะ
โอ้โห
อา
อยากจะหลับนะตรงนี้
ข้าวเหนียวหมูปิ้งแน่นอนมื้อเช้า <chuckles>
ไม่รู้ ใช่ไหม กำลังจะบอกเลยว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งแน่ๆ
ทำให้หนังท้องตึงหนังตาหย่อนอยากจะพักผ่อนในทันใด
จ้ะ
นี่
เออ
อารมณ์เหมือนในหนังนะ
อืม
ค่ะ
เอ้ยจะไม่ไหวแล้วเอ้ย
เหมือนโดนแทงเลือดกระอักเหรอ
หม ดแล้วหมดแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ
หมดอะไร
ขณะที่คนอยู่ข้างๆก็บอกว่าอดใจหน่อยนะ
เฮ้ย
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวจะรอดแล้ว
อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็รอดแล้ว
ลืมตา ลืมตาไว้
ลืมตาลืมตาไว้ลืมตาอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่ไหวฉันหนาวฉันหนาว
อาการยังไงอย่างนั้น
เออ
คือคนข้างๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณครูหรือผู้ปกครองนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องคอยเป็นที่พึ่งพิงให้น้องได้ซบเอนไหล่นะคะแล้วก็คอยตบไหล่ตบบ่าตบ
ครับ
ค่ะ
ขาตบตัวว่าสู้
สู้
ตื่นตื่นเถอะลูก
ตื่นตื่นอย่าหลับอย่าหลับตื่นตื่นตื่น
ตื่นเถอะลูกเพื่อนเขายังตื่นกันเลยลูก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตื่นนะ
ไม่ตื่นจะพากลับบ้านไปนอนเลยดีกว่า
โอ้
โอ้เข้าใจ
เอ้ยเอาจริงๆนึกถึง
ค่ะ
เข้าใจ
ตอนเด็กๆเวลานั่งสมาธิอ่ะเขาจะมีสวดมนต์นั่งสมาธิ
ใช่
ค่ะ
กันยามเช้าใช่ไหม
ก็ต้องมีโมเมนต์นั้น
ช่วงนั่งสมาธินี่แหละเป็นช่วงเวลาที่จะถอดวิญญาณ
นี่แหละ ถอดจิต
จะได้กลับไปหลับอีก
เข้าเฝ้า
ล่องลอย
ครั้ง
พระอินทร์
เป็นช่วงล่องลอยจริงๆใช่
หลายๆคนเป็นเงือบงาบเงือบงาบกันไปนะนอน
ค่ะ
<laughs>
เยอะๆค่ะลูก